ครับสวัสดีพี่น้องปองปายสู่สู่คนครับวันนี้ผมก็ได้ซอยจุกับไอ้ซึ่งหมูครับ นะครับวันนี้เรามาเล่นน้ำครับวันนี้
ครับ
นะครับบรรยากาศนะครับใกล้ฮอดสงกรานต์ครับ พี่ไส้เพิ่นก็
บ่ได้ไปไส
มานะครับ บรรยากาศซอยจุพี่น้องครับ นะครับ นี่พี่น้อง นะครับเบิ่งเอาครับ บรรยากาศ ซอยจุครับ นี่ ครับบ้านผมมันบ่มีเนี่ยหมูครับพี่น้องมีแต่เนี่ยหมูครับ ครับเนี่ยหมูกับซอยจุได้ครับเนี่ยมันสดอยู่ครับพี่น้อง ครับ ครับติดกับผมนะครับแมวน้อย ไทยบ้านซีรีครับ ครับมีบรรยากาศนะครับหลังบ้าน ที่อำเภอหนองกี่ จังหวัดบุรีรัมย์ครับพี่น้องครับถิ่นเมืองหนองกี่มวยดังครับ ครับวันนี้ ซอยจุ ครับมีเนื้อแก่นะครับเนื้อแก่ ครับ วันนาครับผมขอเนื้อแก่นะจักบีนี่นะ
โอ้ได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 ้
เออ ครับ ซอย
อันนี้สี่สิบรุมหนึ่งครับสู่เขาบ่ได้จักเทีย
อ่า ครับผม
สี่สิบดีกรีนะครับรุมหนึ่งบ่แม่นสี่สิบตีกันเด้บ่แม่นคนสี่สิบคนตีคนคนเดียวเด้ครับ
ครับ เนี่ยนะครับ ครับนี่ครับ
อันนี้สี่สิบรุมหนึ่งนะครับ
พาจวดครับพี่น้องครับไทยบ้านนี่ดีครับนี่ครับบรรยากาศ ครับ จวดน้ำกันพี่น้อง ครับที่อำเภอหนองกี่นะครับถิ่นมวยดังครับ เลี้ยงปราสาทหินครับ วันนี้เราก็มาสจุ อันนะครับ สารบ้านเฮาจวดอยู่แล้วนะพี่น้องนะ
ตรวจครับ
อืม ครับพี่น้องติดตามผมได้ในช่องแมวน้อยไทยบ้านซีรีส์ได้พี่น้องเด้อครับ หรือเป็นเป็นเพจครับ แมวน้อยหนองกี่ครับ นะครับ ตามเพจ ได้พี่น้อง ครับ บรรยากาศหลังกอไผ่พี่น้องบรรยากาศดีครับ ครับ คลิปนี้ครับ
บักดิดเอาอีกแล้วส่งของไปหาบักดิดดิดบอกโทษ
นี่เลย
จาริตจาริต
ตับหวานครับ ตับหวานครับพี่น้อง
ด้วยเรื่องหัน
ไปเรื่อยๆจังไดล่ะ
บอกโทษนะเขาขันนะ
ชัวร์
โทรโทรโอเคโอเคเดี๋ยวโทร
เออ ครับ
ยืมน้อง
เสียดายบูอยู่เว้ย
โทรเลย
เสียดายบูมากินน้ำกันเว้ย ครับพี่น้องครับ สวัสดีติดตามได้ในช่องครับ YouTube แมวน้อยหนองกี่ไทยบ้านซีรีครับ นำคลิปนี้ครับติดตามผมนะครับ
บรรยากาศดีครับ
บรรยากาศดีครับ
ใต้ห่มไผ่เย็น
ไทยโฮมพันนะครับหลังเย็นๆนะครับโดนมาพอกไอ้ไส้ไงไอ้พี่นะครับ อะ ไม่เห็นกันกะ นี่ครับ บรรยากาศอีสานบ้านเฮา นี่ครับผักพี่น้องนี่ครับนี่บรรยากาศผักแอมผักยังครับ
ผักแอมผักแอม โอ้มีหลายผัก
ไหวครับใส่กันนะพี่น้อง ซอยจุ อ่า ครับ บรรยากาศ ซอยจุพี่น้อง ครับ สบายป้อมปลายนะพี่น้องนะนะครับอีสานบ้านเฮาฮักกันแพงกันไว้ครับเดี๋ยว นะครับวิธีอีสานบ้านเฮา มีส่ำใดกะกินส่ำนั้นนะครับแพงกันไว้พี่น้องซุมื้อนี้ครับ ครับ คลิปนี้ผมกะ ส่ำนี้แหละครับ ขอบคุณครับ